เจ้าแก้วนวรัฐถึงแก่พิลาไรเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 ณ คุ้มเจดีย์กิ่ว และได้จัดงานบำเพ็ญพระกุศลถวายที่คุ้มแห่งนี้ พระนามที่ปรากฏเป็นอนุสรณ์รำลึกก็ได้แก่สะพานนวรัฐ ถนนแก้วนวรัฐ วัดศรีนวรัฐ หรือวัดทุ่งเสี้ยว โรงเรียนทุ่งเสี้ยวนวรัฐ และมีอักษรพระนามย่อ อกน บนฆ้องชัยมงคล รวมถึงรูปหมา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ปีจอ อันเป็นปีสมภพและรูปภาพตามสถานที่เกี่ยวเนื่อง ต่อมาราวปีพุทธศักราช 2559 ทางพระสุเทพฐานวโร เจ้าอาวาสวัดศรีนวรัฐ ร่วมกับคณะศรัทธาได้มีความเห็นริเริ่มจัดสร้างอนุสาวรีย์เจ้าแก้วนวรัฐ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณที่มีต่อชุมชนชาวสันป่าตอง จึงได้ทำการบอกบุญแก่ญาติโยม เพื่อจัดหาทุนทรัพย์จัดสร้างด้วยงบประมาณ 300,000 บาท โดยมีผู้มีจิตศรัทธาบริจาครวบรวมได้ราว 100,000 บาท พุทธศักราช 2561 เจ้าวงศักดิ์ ณ เชียงใหม่ และคุณชนิดา ณ เชียงใหม่ พร้อมทายาทบุตรหลานในเจ้าพงอินทร์ ณ เชียงใหม่ มอบทุนทรัพย์จำนวน 200,000 บาท ในการจัดสร้างอนุสาวรีย์อันเป็นปีครบรอบ 100 ปี การเสด็จไปฟื้นฟูวัดศรีนวรัฐ โดยมีการทำพิธีหล่อพระรูปจากทองเหลือง และพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างฐานประดิษฐานอนุสาวรีย์ในวันอาทิตย์ที่ 12 สิงหาคม ในปีพุทธศักราช 2561 โดยมีเจ้าวีรยุทธ์ ณ เชียงใหม่ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสและมีพระธรรมสิริมังคลาจารย์หรือหลวงปู่ทองเป็นประธานสงฆ์การสร้างพระรูปเหมือนเจ้าแก้วนวรัฐเจ้าวงศักดิ์ ณ เชียงใหม่ได้นำพระรูปที่สันนิษฐานว่าทรงฉายไว้ในช่วงสมัยที่มีการฟื้นฟูวัดศรีนวรัฐได้มอบให้กับเจ้าอาวาสวัดศรีนวรัฐโดยเป็นพระรูปที่แต่งกายเต็มยศมหาอมาตย์โทอันเป็นตำแหน่งเจ้าเมืองในทุกหัวเมืองของสยามในช่วงก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งใช้ต้นแบบในการจัดสร้างในครั้งนี้ช่วงการปั้นขึ้นพระรูปทางเจ้าอาวาสพร้อมด้วยคณะศรัทธาและทายาทเจ้าแก้วนวรัฐก็คือคุณพงกฤษ ณ เชียงใหม่ได้เยี่ยมชมการปั้นและให้คำแนะนำส่วนรายละเอียดของสรีระก่อนนำมาใช้เป็นแม่แบบในการหล่อพระรูปในพิธีในวันหล่อพระรูปก็คือวันที่ 12 สิงหาคมในปีพุทธศักราช 2561 ได้เริ่มขึ้นในเวลา 8:30 น.โดยมีคณะศรัทธาของวัดศรีนวรัฐพร้อมด้วยทายาทเจ้าแก้วนวรัฐนำโดยเจ้าวีรยุทธ์ ณ เชียงใหม่จุดธูปเทียนบนสัตภัณฑ์ที่เจ้าแก้วนวรัฐได้สร้างถวายไว้แล้วประกอบพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณณด้านหน้าวิหารหลวงคุณพงษ์บุรินทร์ ณ เชียงใหม่ลั่นของชัยจากนั้นฝ่ายปกครองท้องถิ่นนำโดยคุณภัทราพรหลายจุดในอำเภอสันป่าตองคณะศรัทธาวัดศรีนวรัฐและทายาทเจ้าแก้วนวรัฐประกอบพิธีสงฆ์เจริญพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาเมื่อจบบทพระคาถาพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลวิหรือหลวงปู่ทองสิริมังคโล เดินทางมาถึงแล้วก็ได้เจิมแผ่นศิลาฤกษ์และประพรมน้ำพระพุทธมนต์สิ่งของที่ถวายบรรจุฐานอนุสาวรีย์อันได้แก่ไม้มงคล9ชนิดก้อนเงินก้อนทองก้อนนาคสิ่งของมีค่าต่างๆที่คณะศรัทธารวบรวมมาบรรจุแล้วทำการวางศิลาฤกษ์สร้างฐานอนุสาวรีย์ที่ทางวัดได้ออกแบบให้หันพระพักตร์สู่เมืองเชียงใหม่โดยมีคุณภัทราพรลายจุดนายอำเภอสันป่าตองนำฝ่ายปกครองท้องถิ่นตอกไม้มงคล9ชนิดอันได้แก่ไม้ชัยพฤกษ์อยู่ทางด้านทิศตะวันออกซึ่งมีความหมายถึงการมีโชคชัยและชัยชนะไม้ทองหลางซึ่งเป็นศูนย์กลางอันความหมายก็คือการมีเงินมีทองไม้ไผ่สีสุขอยู่ทางทิศพยัพซึ่งหมายถึงมีความสุขไม้ทรงบาดาลอยู่ทางทิศอีสานหมายถึงความมั่นคงหรือทำให้บ้านมั่นคงแข็งแรงไม้สักอยู่ทางทักษิณหมายถึงความมีศักดิ์ศรีความมีเกียรติไม้พยูงอยู่ทางทิศหรดีอันหมายถึงการพยุงฐานะให้ดีขึ้นไม้กันเกลาอยู่ทางทิศปัจฉิมอันหมายถึงป้องกันภัยอันตรายต่างหรือมีอีกชื่อว่าตำเสาหรือการทำให้เสาเรือนมั่นคงส่วนไม้ขนุนอยู่ทางทิศอุดรอันหมายถึงการได้รับเกื้อหนุนให้ดีขึ้นและไม้ราชพฤกษ์อยู่ทางทิศอาคเนย์ซึ่งหมายถึงความเป็นใหญ่และมีอำนาจวาสนาต่อจากนั้นเจ้าวีรยุทธ์ณเชียงใหม่ก็วางก้อนหน้าคุณพงกฤษณเชียงใหม่วางก้อนทองคำพร้อมถวายทับทิมจำนวน9เม็ดช้างแก้ว1คู่ม้าหยก1คู่แก้วโป่งขามหรือหินเขี้ยวหนุมาน1ก้อนแหวนเงิน1วงบรรจุฐานและคุณวรางคณาสิงหราณอยุธยาวางก้อนเงินตามลำดับเสร็จแล้วพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลวิหรือหลวงปู่ทองสิริมังคโรก็วางแผ่นศิลาฤกษ์และประพรมน้ำพระพุทธมนต์จากนั้นจึงทำพิธีเททองหล่อพระรูปโดยเจ้าวีรยุทธ์ณเชียงใหม่ถวายแหวนทองคำเป็นมวลสารร่วมกับคณะศรัทธาชุมชนศรีนวรัตน์ในการหล่อพระรูปคณะศรัทธาโยงสายสิญจน์ทำการหล่อพระรูปร่วมกันพระสงฆ์ในประรำพิธีสวดพระพุทธมนต์ชัยมงคลคาถานักเรียนโรงเรียนทุ่งเสี้ยวนวรัตน์รำถวายหลังจากนั้นคณะทายาทเจ้าหลวงแก้วนวรัตน์และฝ่ายปกครองท้องถิ่นร่วมกับคณะศรัทธาชุมชนศรีนวรัตน์ถวายสังฆทานและบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายดวงพระวิญญาณเจ้าแก้วนวรัตน์เป็นอันเสร็จพิธีสำหรับการอัญเชิญประดิษฐานที่วัดศรีนวรัตน์นั้นดำเนินขึ้นในเช้าวันเสาร์ที่ 29 กันยายนในปีพุทธศักราช 2561 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสมภพครบรอบ 156 ปีมหาอมาตย์โทพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่ 9 โดยพระครูถาวรนพรัตน์เจ้าอาวาสศรีนวรัตน์เจ้าคณะตำบลบ้านกลางเขต 2 พร้อมด้วยนายประพันธ์ยะสิงห์ผู้ใหญ่บ้านบ้านทุ่งเสี้ยวและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านร่วมกับคณะศรัทธาวัดศรีนวรัตน์ร่วมเดินทางไปยังบ้านปฏิมากรตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อัญเชิญพระรูปเจ้าแก้วนวรัตน์สู่วัดศรีนวรัตน์เพื่อจัดตั้งเป็นอนุสาวรีย์มหาอมาตย์โทพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่ 9 ณ วัดศรีนวรัตน์สืบไปโดยระหว่างเส้นทางอัญเชิญนั้นช่วงที่รถ จอดรอสัญญาณไฟเพื่อขึ้นสะพานนวรัฐนั้นฝนได้เริ่มโปรยปลายลงมาอย่างน่าอัศจรรย์จวบจนถึงบริเวณกู่เจ้าหลวงเชียงใหม่บริเวณวัดสวนดอกเพื่อทำพิธีบอกกล่าวสักการะกู่เจ้าแก้วนวรัฐฝนก็ได้หยุดตกในทันทีและเมื่อทำพิธีเสร็จก่อนจะเริ่มเดินทางต่อมายังวัดศรีนวรัฐตำบลบ้านกลางอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่ฝนก็ได้เริ่มโปรยปลายตามเดิมตลอดเส้นทางการอัญเชิญจนถึงวิหารหลวงเจ้าแก้วนวรัฐฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งคุณนิดนิรันดร์สุวรรณเกตเหลนพ่อเท้าเมืองมูลซึ่งแต่เดิมก็คือคหบดีในยุคเจ้าแก้วนวรัฐให้ความไว้วางใจให้การดูแลการเก็บเกี่ยวข้าวในเขตอำเภอสันปะตองและอำเภอแม่วางได้ถือพานข้าวตอกดอกไม้อัญเชิญพระรูปขึ้นบนวิหารหลวงเจ้าแก้วนวรัฐสสสุรพลเกียรติชัยยากรประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยและถวายเครื่องสักการะพระรูปมหาอมาตย์โทพลตรีเจ้าแก้วนวรัฐเจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่ 9 พระสงฆ์จำนวน 9 รูปสวดเจริญพระพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาพระรูปมหาอมาตย์โทพลตรีเจ้าแก้วนวรัฐเจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่ 9 วิหารหลวงเจ้าแก้วนวรัฐณวัดศรีนวรัฐ